สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับวันนี้ครับ <laughs> เล่นกับไข่อีกแล้วครับเป็นคลิปวิดีโอจาก Tiktok เหมือนเดิมครับ
555 Infinity.
แต่ก่อนอื่นผมมีอะไรดีๆเจ๋งๆมาแนะนำเพื่อนๆครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนนี้เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้อยู่ที่บ้านด้วยช่องทางออนไลน์ได้ครับรู้ไหมครับทำยังไงก็ trading ไงครับมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วครับที่จะสร้างรายได้ออนไลน์ครับและผมก็ได้มารู้จักบริษัทโบรกเกอร์ที่ต้องบอกว่าเป็นชั้นนำของโลกเจ้าหนึ่งครับนั่นก็คือ FBS FBS นี้มีผู้ใช้งานกว่า 15 ล้านคนทั่วโลกแถมมีรางวัลมาการันตีความสำเร็จกว่า 50 รางวัลเลยทีเดียวที่สำคัญเขาเป็นสปอนเซอร์หลักให้สโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาครับโอ้ยบ้าไปแล้วเหตุผลที่ต้องเป็น FBS เพราะอย่างนี้ครับเขามีบริการที่หลากหลายมีบัญชีทดลองให้เราฝึกใช้ก่อนสำหรับมือใหม่ค่า spread และค่าคอมมิชชั่นต่ำมีทีม support คอยช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงมีบทวิเคราะห์พิเศษและสื่อเพื่อการศึกษาให้เราไปศึกษาได้ด้วยตัวเองมีโปรโมชั่นที่หลากหลายที่ช่วยให้เราทำรายได้แบบทวีคูณภายในคลิกเดียวครับอีกทั้งยังมีบริการ swap ฟรีสำหรับเทรดเดอร์ชาวมุสลิมที่สำคัญเป็นแอปพลิเคชันในมือถือใช้งานง่ายใช้ได้ทุกที่สะดวกสบายครับถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ FBS กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับใช้ชีวิตให้สนุกและสร้างรายได้ออนไลน์ไปกับโบรกเกอร์ที่เชื่อถือได้ FBS ครับ เช่นเคยอันดับแรกเราไปดูวิดีโอตัวอย่างจาก Tiktok กันก่อนเลยครับนี่นะครับก็เอาน้ำเทใส่แก้วลงไปนะครับแล้วก็หย่อนไข่โอ้โหหย่อนแรงจังใส่เกลือครับจากนั้นก็เทแป้งลงไปครับนี่มันสูตรผสมอะไรของเขาเนี่ยจากนั้นก็กระเทียมครับมาถูกับกระทะครับขัดให้ทั่วครับ ขัดขัดขัดเสร็จปุ๊บวางไข่ลงในกระทะครับชี้นิ้วใส่ ฮะ วู้คือหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าไข่เราเจอส่วนผสมนี้ไปแล้วมันจะไปตามนิ้วเราได้อย่างนี้เหรอครับหรือว่ามันเกิดเป็นพลังงานอะไรบางอย่างทำให้ไข่มันขยับได้โดยใช้นิ้วชี้เนี่ยแหละครับโอ้ว้าว มันก็ดูเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ <laughs> ตลอดเลยคลิป Tiktok เป็นประมาณนี้ตลอดเลยครับมีเทคนิคที่จะรู้ได้คือเราต้องมาพิสูจน์ไข่ครับเรามาทดลองกับไข่ของผมกันเลยดีกว่านะครับอุปกรณ์ทั้งหมดมา โอเคมาลุยกันเลยครับก็ใส่น้ำก่อนเอ้ยใส่ไข่ก่อนดีกว่าในคลิปเขาใส่น้ำก่อนแล้วใส่ไข่แรงมากเลยไม่รู้ไข่แตกไหมเราต้องอย่าให้แตกนะครับ ต้องใส่เบาๆแล้วก็ใส่น้ำไป แป๊บปึ๊บโรยเกลือไปนะ ปะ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 
ตั้งแต่มีโควิดนี้คือใช้เกลือเปลืองมาก
อ่ะใส่แป้งเข้าไป
แล้วอย่างนี้ไข่ไม่เย็นเหรอ
ทำไมอ่ะ
แป้งตางู
อ๋อแป้งตางู
ไข่เย็นไหมล่ะลิง
ก็เย็นนะรู้สึกว่าสบายมากเลยไข่ไก่ไข่ไก่โอเคตรงนี้เราก็พักอันนี้ไว้ก่อนนะเรามาเตรียมกระทะตรงนี้กันนะครับแล้วก็กระเทียมผ่าครึ่งปึ๊บมาขัดถูให้ทั่วกระทะครับหลักสูตรอะไรของเขาเนี่ย
อืม
ถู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  คือเรียกว่าอะไรถูแล้วมันลื่นอย่างนี้เหรอ โอเค นี่เราไข่ออกมาได้เลย คนก่อนคนก่อนเดี๋ยวมันไม่เข้ากัน คนคนนี้ โอเค
ระวังระวัง
หยิบยากจัง
ไข่มันใหญ่ไป
ก็อยู่แล้วไข่เขามันใหญ่ไงก็รู้อยู่
หืมไข่อะไร
ไข่ไก่นี่ไงที่ซื้อมามันใหญ่ มาโอเคเอาลงไปนะ ดูกันเต็มๆผมจะชี้นิ้วสั่งนะครับ ไปขยับ มาสิ มาสินี่ดูนะ ไปข้างหน้านะไปข้างหน้า โอ้
เฮ้ย
เป็นไง
ได้ยังไงอะ
มาเป็นไง
โอ้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเอาไว้เอาไว้เออ
เป็นไงไป มา เฮ้ยทำได้จริงครับ ทำได้จริงๆครับไม่น่าเชื่อครับวิธีนี้โหขนลุกเลยพูดแล้วก็ขนลุกเลยเนี่ย
ทำไมปวดห้องน้ำ
ปวดขี้เดี๋ยวไปขี้ก่อน มันจะบ้าเหรอ มันจะทำได้ยังไงเรามันจะทำได้ยังไง
ไหน เออ
เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ของจริงนี่ไม่จับนะไม่จับประธานนะ
อ่ะ
เฮ้ย ไปดิไป เขียนยังไปดิขยับดิ เฮ้ย เฮ้ยว้าว ไม่ได้ดูแล้วยังไงก็ไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมมาทดลองทำในวันนี้เป็นวิดีโอเพื่อความบันเทิงครับไม่ใช่ความจริงครับก็อันนี้ไม่น่าจะยากเนาะดูก็น่าจะรู้แล้วเขาน่าจะใช้ภาพย้อนกลับนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูว่าถ้าทำภาพย้อนกลับมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับจะต้องวางแผนยังไงดีภาพย้อนกลับเราต้องทำเป็นว่าออกมาปึ๊บแล้วก็จึ๊กๆแล้วก็ทำเป็นเริ่มชี้นิ้วอ่ะโอเคมาลองดูไหมอ่ะต้องเน้นหลอกหน่อยว่าประมาณว่า ถ้าเป็นภาพพิเศษแล้วต้องเป็นอย่างนี้นี่นะครับดูนะครับแล้วก็อันนิ้วจิ้มแล้วก็อย่างนี้ต้องย้อนกลับแบบนี้โอเคเอาไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก่อน นี่นะครับ อย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าภาพออกมาเป็นยังไงดูสมจริงหรือเปล่านะครับ คือมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนมากเท่าไหร่นะมันยังพอมองเป็นว่าแบบมันกระทำกันย้อนกลับอ่ะมันพอดูออกนะครับแต่ก็นั่นแหละก็คือเขาใช้ทริคนี้ใน Tiktok นะครับและนี่นะครับก็คือคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมมาพิสูจน์เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องคนที่แท็กมามากๆนะครับได้มีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันนะครับได้รู้กันว่าเป็นความบันเทิงอย่าไปเชื่อก็ดูเอาสนุกๆขำๆพอนะครับ Tiktok นะครับก็นั่นแหละครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรพิสูจน์อะไร DIY ทุกอย่างเลยเจออะไรที่เจ๋งๆ แท็กมาครับ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นใต้วิดีโอนี้ TikTok Facebook บอกมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจับมาพิสูจน์ให้ดูแบบเต็มๆอย่างนี้แน่นอนครับ ดูในช่องของผมไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีคำว่า fake ครับ ของจริงแท้แน่นอนครับ ทดลองทำดูได้ยังไงก็ว่าอย่างนั้นเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะตัดต่อแบบ TikTok เลยนะ
แต่ต้องดูให้จบคลิปนะ
ใช่ ถ้าดูไม่จบคลิปก็จะไม่รู้เรื่องอีกเหมือนกันอยู่ดีนะครับอันอาจจะยาวนิดนึงยาวกว่า
เออ
TikTok นะครับ แต่ว่าเป็นความจริงแน่นอน100%นะครับ
หรือว่า
โอเค แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับ รอติดตามดูว่าผมจะเอาอะไรมาพิสูจน์ต่ออีกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปกินไข่ก่อนดีกว่าครับ นี่กินไหมเบบีกินไข่เขาไหม
ไข่เย็นไข่เย็น
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ลงขยับลงขยับ โอ้โห เกือบแตกเกือบแตก